ค่ะวันนี้ฝ้ายจะมาแนะนำนะคะ แยกระหว่างขุนศรีคชคง และฮกหลงนะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะสับสนว่ามันคล้ายกันนะคะ มันต่างกันนะคะต่างกันยังไงไปดูกันเลยค่ะลำดับที่1นะคะ ขุนศรีคชคงนะคะ จะใบหนากว่านะคะ จะใบหนากว่านะคะ <laughs> ส่วนฮกหลงนะคะ จะใบ มันจะดูบอบบางกว่านะคะ ท่านผู้ชมค่ะแล้วทีนี้มาในเรื่องของการกัดสีบ้างนะคะ ขุนศรีคชคงจะออกลายไทยกว่านะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะมันจะกัดแดงนะคะ ในขณะที่ฮกหลงจะออกสีชมพูนะคะ อันนี้คือเห็นชัดเลยนะคะ และเส้นตรงนี้มันจะเขียวนะคะ เส้นตรงนี้จะเขียวนะคะอันนี้คือใบแก่มากนะคะ มันเลยออกเป็นขาวๆส่วนกระดูกจะขาวนะคะ เรามาดูใบที่เนี่ย แบบนี้เห็นไหมคะ ใบจะบางกว่าขุนศรีคชคงนะคะ เนี่ยค่ะจะออกสีชมพูเลยนะคะ ส่วนขุนศรีคชคงเนี่ยจะออก แดงเลยนะคะนี่นะคะ และนี่ก็คือความต่างของขุนศรีคชคงนะคะ แล้วก็ฮกหลงค่ะ